สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับ วันนี้ จะพามารับชมนะครับว่าวแอกยักษ์นะครับ ที่ทำการติดผ้าร่มแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ก็อกกลางผมก็จะใช้ ไม้ไผ่ทั้งลำนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นงานคร่าวๆนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็ต้องแกะออกนะครับ แกะออกเพื่อ ในการจัดเก็บนะครับ ก็อาจจะฝากไว้ศาลาได้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดแกะออกครับ แกะออกแล้วก็ เอาไปวาดลายนะครับ อาจจะไม่ได้วาดที่ สถานที่ตรงนี้นะครับ อาจจะ ไปสถานที่อื่นนะครับ ต้องได้แกะนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ฝากไว้ก่อนครับ อาจจะได้ลองวิ่งก่อนนะครับ แต่ว่า อาจจะไม่ได้อยู่ร่วมวิ่งกับน้องๆนะครับ เพราะว่าต้องกลับไปทำงานนะครับ ก็ สวยงามครับ ก็ตัว2ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวสีเหลืองจะปีกแหลมๆนะครับ ส่วน ตัวสีชมพูก็จะปีกมนนิดนึงครับ ก็จะทำ2สไตล์นะครับ2สไตล์นะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็พอดีทีมงานนะครับ request มาครับ อยากวิ่งว่าวยักษ์นะครับ ก็จัดให้นะครับ เหนื่อยแน่นอนนะครับ ปลายปีนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2567 นะครับ ที่ อำเภอห้วยลาดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ อาจจะเป็นการจัด meeting ด้วยนะครับ meeting ก็จะ นำว่าวยักษ์ไปวิ่งด้วยนะครับ สู้ทุกลมนะครับ เห็นลมนรกแต่ก็อาจจะเกรงใจนิดนึงครับนะครับ ให้ดู ชมรอบๆนะครับ ก็ มัดปีกว่าวโดยอาจารย์ทรเลแบนนะครับ พอดีพี่ทรมาช่วยทำนะครับ เพราะว่าขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ฮะพี่ทรมาช่วยก็ได้ แบ่งเบาภาระไปเยอะเลยครับ ทั้งติดกาวทั้ง มัดว่าวช่วยนะครับผม ก็2ตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมือนกันครับ สูตรไม่ซ้ำประจำสูตรไม่ได้ครับ ดูตามความเหมาะสมนะครับ ว่า ปีกเอว ท้ายยาวเท่าไหร่ครับ ก็ ใช้ประสบการณ์ที่เล่นนะครับ แล้วก็ความชอบส่วนตัวนะครับ เพราะไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับ ดึงมาแล้วก็ คิดว่าโอ้มันสวยดีแล้วก็เอาเลยนะครับ แล้วก็ ล็อกเก็บไว้ก็อีกตัวหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ ก็บางคนถามสูตรมาครับ ผมก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับว่าที่จริงแล้วมันอยู่ที่การนี่ครับ ชั่งน้ำหนักปีกนะครับ การเหลาปีกนะครับ ปลายปีกต้องอ่อนนะครับ เพื่อทำการคลายลมนะครับ ตรงนี้ก็จะแข็งหน่อยครับ เพื่อไม่ให้มันหักง่ายนะครับ ช่วงมัด กับหน้าอกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองไปปรับ ใช้ดูนะครับ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ประยุกต์ใช้ดูนะครับ ว่า ชอบแบบไหนนะครับ สไตล์แบบไหนครับ ก็ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ นี่ครับ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ตามสไตล์ทีมงานไซเง่นะครับนี่ครับ ก็เรียนเชิญอีกครั้งนะครับ ก็เจอกันนะครับปลายปีนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะถ่าย รูปตอน ขึ้นท้องฟ้าให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ นี่ครับให้มาดู โอเคนะครับผมขอ ฝาก กดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามนะครับ ช่อง YouTube ช่องเนี้ยนัทบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ